มามาพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บผักไปกินกับลาบเนื้อพี่น้อง พี่พี่ ผักก็มีได้พี่น้อง ปลูกเองผักปลอดสารพิษพี่น้อง มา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  ผักพี่ ผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักชีฝรั่งพี่น้องทางลาวใต้เอิ้นผักหอมเปรย์พี่น้อง พี่ผักหนอกผักอีหยังก็มี อีผักขาดก็เอาบ่
บ่ เอาสิ
พี่น้องก็ปลอดสารพิษ ไปกินกับลาบเนื้อสดๆพี่น้อง พี่เพิ่นก็ได้เนื้อมาสดๆพี่น้องก็มันงามพี่น้อง อุ้ยอันซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย มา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 เก็บใส่กันอุ้ยคนมันงามพี่น้อง มามาพี่น้อง
เอามามะเขือ
พี่พี่น้องเอ้ยมีผักบ้านเฮาผัก มีแต่ผักแบบบ้านเฮาพี่น้อง กินกับก้อยกับเนื้อกับลาบพี่น้อง พี่พี่น้อง
ผักอีเลิศ
อุ้ยอันซ่อนก็มันงาม
ผักอีเลิศผักอีเลิศ
ผักอีเลิศพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนพี่น้อง พ้อกันคือเก่าพี่น้องกับสองสาวลาวใต้และสาวอุบลพากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดก้อยเนื้อพี่น้อง ลาบเนื้อ ลูกพี่เพิ่นสิพาเฮ็ด เฮ็ดสดๆเลยแม่นบ่ค่ะ
สดเลยจ้ะ
สดๆเลยนี่อืมพี่น้องถ้าอยากมาแวะแวะมากินนำกันเด้อค่ะ เนื้อสดๆ อืมพี่น้อง มาแผนกต้มพี่น้องข้างนั้นแผนกก้อย ทำได้ยังยัง
นี่ทางนี้ก็เฮ็ดลาบพี่น้องพี่เพิ่นก็ใส่ดีขมพี่น้องเอ้ยแล้ว แล้วก็ใส่ข้าวคั่วใส่เครื่องปรุงพี่น้อง แซ่บๆแล้วแล้วก็โรยผักพี่น้อง มามาพี่น้องมาไผอยากกินนำกันก็ฟ้าวมาเด้อค่ะ อืมผักก็สดๆพี่น้อง เก็บมาสดๆหอมหอมพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวเราก็ตักใส่จานพี่น้องเอ้ย มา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 พี่น้องมามากินนำกัน
มามาพี่น้องมา
ไผสิมา
แซ่
แต่เด้อพี่น้องไปอยู่ไกลอยู่ไกล
บๆพี่น้อง ลาบเนื้อ
ฝ่ามามา
เฮ็ดเองพี่น้อง ดูความ ผักมันสดพี่น้อง อันนี้ก็ติดหัวพี่น้อง แซ่บ ยั่วๆพี่น้อง
แล้วนะ
มามามาพี่น้องมา
เขาจะไป
ดูหนักพี่น้อง
ประกาศคืน ไปชะพู
จะมากผักกาดคืน
หมักแตง
จะมากปิ้งแม่นะผักกาด
อืม
ที่บ้านจะมีอยู่
แม่ พริก แซ่บไหม ผักผักหยังวะอยู่นี่เขาเอิ้นผักหยัง
กระแพว
ผักแพรว
อยู่นี่
น้องงัวนะจ๊ะไส้น้องงัวนะจ๊ะลองดูซิอร่อยไหม
โอ้ยแซ่บๆพี่น้อง
อย่างนี้เลย
มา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 พี่น้องมาใครอยากก็เปล่ามา มากินน้ำ อ้ายเอื้อยน้อง แล้วก็สาวลาวใต้พี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง คอยตัดออกบ่ได้ทั้งเสียงเจ้าทั้งคำพัชชิตาเสียงเขาว่าชื่ออะไรคำใหญ่ๆ ไอ้นกมึงอย่ากินคำเล็กๆนะแต่ว่ามันคือสิเอาคำนี้ให้เขาฟัง
ต้องขออนุญาตคนไม่ทานดิบนะครับ
อืม อุ้ยพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเป็นกินเป็นตาแซ่บดีพี่น้อง